สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิม เช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกเชียร์หลายรายการเลยครับ หนึ่งคู่ในรายการวันนี้มองไปที่เกม ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก รอบลีกเฟสนัดที่ เจ็ด คู่ระหว่าง อินเตอร์มิลาน เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของอาร์เซนอล มาเริ่มฟังเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับ ภายใต้การคุมทีมของคริสเตียนคิวู ผลงานล่าสุดบุกไปชนะอูดิเนเซ่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ในเกมเซเรียอาอิตาลี ส่วนเกมยูฟ่าเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อหนึ่ง ตารางคะแนนรอบลีกเฟสตอนนี้ อยู่อันดับ หก เก็บ สิบสอง คะแนน สถิติห้านัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้า ผลงานล่าสุด บุกไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ต่อศูนย์ ในเกมลีก ส่วนศึกยูฟ่าบุกไปชนะคลับบรูซ ศูนย์ต่อสาม ตารางคะแนนรอบลีกเฟสนำเป็นจ่าฝูง เก็บ สิบแปด คะแนน สถิติห้านัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ สอง การจัดทัพวันนี้เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานมาในระบบ สาม ห้า สอง คู่หน้าทรง ลาตาโร มาร์ติเนส จะคู่กับมาคุสตูราม มิดฟิลด์ตรงกลางวาง เฮนริก มาคิตยาน ฟิออเตอร์ ซิลินสกี้ นิโคล่า บาเรล่า วิงแบ็กซ้าย เฟเดริโก ดิมาโก วิงแบ็กขวา ลุย เอลิเก้ แผงหลังสามคนวาง บาสโตนี โมเดล อาคานจี ยาน บิทเซก ผู้สามตัวก็จะเป็น ยาน ซอมเมอร์ ทางด้านเยือนอาร์เซนอลมาในระบบ สี่ สาม สาม สามประสานในลูกนำทัพโดย เรอันโด ทอสซา กาเบรียล เซชุต บูคาโย ซาก้า คุมเกมกลางวาง เดคันไรท์ มาติน ซูบิเมนดี้ มาติน โอเดกาด คู่เซนเตอร์ กาเบรียล มากันเยส จะคู่กับ วิลเลียน ซาลิบา แบ็กซ้าย ลูอิส สเกลลี่ แบ็กขวา ยูเลียน ทิมเบอร์ ผู้สามตัวก็จะเป็น ดาบิด ลายา คู่นี้ก่อนเกมเขาให้อาร์เซนอล บุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน อินเตอร์เปิดบ้านชนะ หนึ่งประตูศูนย์ เคยเจอกันมาสี่นัด อินเตอร์ชนะสอง อาร์เซนอลชนะสอง ทัศนะของคู่นี้ผมมองว่า เจ้าบ้าน ต้องการแต้มอย่างมากเพื่อรักษาแปดอันดับแรก มาเจออาร์เซนอล ที่แทบจะการันตีแปดอันดับแรก แถมนัดต่อไป ต้องพักนักเตะเพื่อทำศึกกับแมนยู เชื่อว่างูใหญ่อินเตอร์มิลาน มีดีพอที่จะไม่แพ้ในเกมนี้ สกอร์ที่คาดเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ